สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Yoyond Channel วันนี้โยจะพาเพื่อนๆมาพักที่ป่าตอง โรงแรม Kalima Resort & Spa และค่ำคืนนี้เราจะไปกินข้าวชมบรรยากาศวิวหาดป่าตองยามค่ำคืนกันค่ะ เดี๋ยวตอนนี้โยขอตัวไปเช็คอินกันก่อนนะคะหลังจากเช็คอินเสร็จแล้ว ไปชมห้องกันค่ะ บรรยากาศในห้องประมาณนี้นะ อยู่พักที่นี่ 3 วัน 2 คืน ในส่วนของตัวห้องสามารถมองเห็นวิวทะเลได้เลยบรรยากาศโซนสระว่ายน้ำสวยมากๆเลย ไอ้ยะ ว้าว วันนี้อากาศร้อนจริงๆ ไม่ไหวแล้วอยากลงเล่นน้ำ แต่โยขอตัวไปกินข้าวก่อนนะ หิวอ่ะ Oh my god, too big for me. How I can eat burger? Oh my god. ไม่ร้อนแล้วค่ะ ตอนนี้สนุกมากเลย ว่ายน้ำสนุกจริงๆ บรรยากาศที่นี่ดีจริงๆ เพราะโรงแรมตั้งอยู่บนภูเขาสามารถมองเห็นวิวทะเล แบบสุดลูกหูลูกตาได้เลย จะถ่ายภาพหรือว่าเซลฟี่มุมไหนก็เป๊ะเวอร์ ตอนนี้ก็ได้เวลาแล้ว เดี๋ยวโยจะพาเพื่อนๆไปชมพระอาทิตย์ตกดินกันค่ะ
Come on.
Ain't nobody stopping.
ถึงแล้วแต่ตอนนี้โยรอเครื่องดื่มแป๊บนะ ว้าว โอ้ลาลา ที่นี่บรรยากาศช่วงค่ำดีจริงๆ มองเห็นวิว ป่าตอง แสงไฟสว่างสดใส ฮัลโหล ฮัลโหล อาหารค่ำคืนนี้ของโยมาแล้วค่ะ ปูนิ่ม ส่วนจานนี้คือ ทูน่าทอด น่ากินจังเลยอะ ว้าว เนื้อ ทูน่า สดมากๆเลย ไหนลองดูสิ โอ้ my god ฟินจริงๆค่ะ หยุดกินไม่ได้เลยตอนนี้ อร่อยมากๆ ส่วนจานนี้ก็คือ ยำ โอ้ไม่ใช่ยำ สลัดเป็ดค่ะ สลัดเป็ด เดี๋ยวคนให้เข้ากันก่อน อาหารที่สั่งมา อร่อยทุกจานเลย รสชาติดี อร่อยจริงๆ ตาส มากมาก คุ้มค่ามากเลยค่ะกับราคาที่จ่าย อร่อยจริงๆนะ มันตาสจริงๆ คุ้มจริงๆ สำหรับวันนี้โยขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมวิดีโอ เดี๋ยวพรุ่งนี้โยจะพาไปเที่ยวหาดป่าตองนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ